บ่มีเงินกีบได้ล่ะมีแต่เงินบาทกับดอลลาร์
ขอเงินสนิก็เว้าบักใหญ่ๆเนาะ
โอ้
เฮ็ดคือวะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ไอ้กระต่ายขอเงินในดูสาววันอยากกินขนม
พออยู่อ่ะสามพัน
พอแล้วสาวพันนึงบักกันหลายเนาะ
อืมเขาไม่ได้จ่ายหลายนะ
ไปขอในดู
ไอ้นี่นะพออยู่อ่ะไอ้นี่นะพออยู่อ่ะแฟนไอ้มือได้สิบพันหนึ่งเอ้า
มีประโยชน์นะเนาะ ไปน้ำไป
เอ้า เงินบ่พอเบิดประโยชน์ป่ะ
ไอ้น้ำเขาขอเงินในสาวพันจะไปซื้อขนม
เฮ้ย บ่มีเงินกีบได้ล่ะมีแต่เงินบาทกับดอลลาร์
เงินบาทเก่าดอลลาร์เก่าฮู้จ่ายอยู่ดอกเงินสำนีนึงเนาะ
แหละ
เออ เอาได้บ่ล่ะอยู่สวิตพุ่นได้ล่ะเอาได้บ่ล่ะอยู่สวิตพุ่นได้ล่ะอยู่สวิตพุ่นได้ล่ะ
ขอเงินสำนีก็เว้าบักใหญ่ๆเนาะ
นั่นแหละ
เออเว้าปานเฮาสิจ่ายบ่เป็นนี่
เออจ่ายปิดก็ไปเอา
เว้าปานเฮาสิจ่ายบ่เป็นนี่
ต้องขอเงิน
เด็กน้อยนี่ ขอเงินแล้วคือบ่เอา
ทางใด ตั้งใจเฮียนอยู่บ่ช่วงนี้
พอเฮียนได้อยู่
พวกตัวต้องตั้งใจเฮียนอย่างหนุ่มอย่างน้อยน่ะพยายามเก็บเงินให้ได้ก่อนอายุสามสิบปี ร้อยล้าน ก่อนอายุสามสิบปีนี่พยายามเก็บเงินให้ได้
เรื่องเก็บเงินนั่นน่ะ มันไม่มีปัญหาดอกปัญหาก็คือผู้ใดสิมาเฮ็ดเงินเฮียให้เฮาเก็บตั้งว่าร้อยล้าน
โอ้ยมันบ่แม่นเก็บเงินแนวนั้นเก็บเงินทอนเงินน่ะนะ
โอ้เรื่องนั้นน่ะเอาไว้อนาคตพุ่นเนาะ แต่ว่าเรื่องเฮาสิมามื้อนี้น่ะสิมาขอเงินอีพ่อจากสาววันนี่นะ
เออพอดีพอนะ แป๊บนึงลงโทรศัพท์ก็ได้พอขาเบียงหน่อยนึงแป๊บนึงเออฮัลโหลเออจังไดจังได เออเออเดี๋ยวจังน้อยก็ออกไปแล้ว เออไปไปเออ
เฮ็ดคือวะ
เฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดยัง
เอาเงินมา
เงินมาแม่เงินมา
เอาเงินมา บัดดึงอีกเอามา
เอาอะไรอีกสิบพันดิ
สามพัน
สิบมีสิบพัน
บ่มันบ่พอ
เอ้ยเอามาสามพัน
เจ้าสามพัน
ยังมาลงมามา
เดี๋ยวมา
อ๋อชนะเบิดละมีเท่านั้นแหละ
เนาะ เฮ็ดเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเอาให้แล้วก็แล้ว
ไม่เจ็บตัวแบบนี้หรอก
โอ้
โหดเว้ย เด็กน้อยนี่